เอ็ม อี จี เอ Mega Life Science จำกัดมหาชนครับ Mega We Care เคยซื้อกินกันเปล่าครับ อาหารเสริมอะ นี่ครับ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและสินค้าอุปโภคบริโภคครับ Mega We Care หุ้นใหญ่สายอาหารเสริม ดูรายใหญ่หน่อยมีใครซ่อนอยู่เปล่า ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เมกาครับ รายย่อยถือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รายใหญ่เป็นชื่อบริษัทนะมีไทย ดี วี อาร์ อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ บริษัทถือเยอะเลยนะครับ โอ้ กองทุนไทยประกันชีวิตก็อยู่นะ ดูงบการเงินหน่อยครับ นี่ก็เกือบเยอะนะครับ สี่พันหกร้อย สินทรัพย์รวมหมื่นกว่าล้านนะครับ กำไรโตนะครับ แต่ไม่โตมากก็โตนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ล้าน หนึ่งพันสองร้อยหก ล้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้าน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง ล้านครับ ยอดขาย ตอนนี้คนรักสุขภาพนะ คนรักสุขภาพก็ ก็เขาก็จะบริโภคพวกนี้นะครับ เอาอีกเกิน ยี่สิบ เลยนะครับ ปันผลก็ ยังไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ปันผลไม่ค่อยดีนะ หุ้นแบบนี้นะครับ ดูกราฟเมกาครับ เอาเปิดมาครับ เมกาวีแกผมหลุด สามสิบห้าจุดเจ็ด นะครับ ก็ปรับตัวเป็นขาลงนะครับ ยังไม่ผ่าน สามสิบห้าจุดเจ็ด ได้ก็ยังมองเป็นลงนะครับ ดูภาพใหญ่หน่อย เมกาเข้าตลาด พอๆกับผมเข้าตลาดครับ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะ ทำแนวรับเตี้ยสุดอยู่ สิบห้า บาทครับ และสร้างดอยไว้ให้ สี่สิบแปดจุดห้า ครับ ปรับฐานครั้งล่าสุดก็น่าจะจบรอบไปแล้วนะครับ สิบเจ็ดบาทเก้า นะครับ ก็จบรอบสวยอยู่นะครับ แต่ เทน day ก็ยังเป็นลงนะ เทน day ก็ยังเป็นลงเพราะว่าเขาทำไฮสูงสุดอีกครั้งหนึ่งครับ ขึ้นไป สี่สิบสาม ครับ แล้ว upside เขาพอถึง สี่สิบสาม เนี่ย สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด upside มันเหลือแค่ ห้า บาท ก็มีแรงขายเทลงมาอีกครับ จากที่ติดอยู่ สี่สิบแปด กันแน่ๆเลยนะครับ เทลงมาเสร็จพับ ตอนนี้เราก็ เริ่มมองเป็นย่ออีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวผมตี เส้นเทนเส้นกดหน่อยนะครับ จาก สี่สิบแปด มาหา สิบเจ็ด เก้า นะครับ ปรับเป็น day เข้าตลาดโหพอกับผมเข้าตลาดเลยจำได้ตัวเนี้ย แต่หุ้นมันแพงครับ ผมก็ซื้อไม่ไหวไงตอนนั้น สิบห้าบาทผมก็ว่าแพงแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ คือมันชน สี่สิบสาม ไปไง มันเลยปรับตัวอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าลงมาสัก สิบ กลางๆ ก็น่าสนใจนะครับ สำหรับผมนะ สำหรับผมนะ นะครับ เมกาวีแคร์เส้นเทนเส้นกดบอกว่า step แรกการขึ้นก็จะประมาณ สามสิบ กว่าๆครับ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง อะไรเงี้ย ถ้าขึ้นแบบแข็งแรงก็ต้องเหนือ สี่สิบเอ็ด ครับ แต่เส้น สองร้อย วันบอกว่า จาก สิบเจ็ด เก้า เนี่ย ถ้าขึ้นมายืน ยี่สิบเจ็ด เนี่ย หรือ ยี่สิบแปด เนี่ย ก็จะกลับเป็นขาขึ้นแล้วครับ แต่ตอนนี้จาก สิบเจ็ด เก้า ไป สี่สิบสาม แล้วก็เริ่มปรับตัวลงนะครับ เราต้องอ่านแนวรับแนวต้านก่อนครับ ลงตรงไหนอันตรายครับ แนวรับแรกอยู่ สามสิบสองจุดห้า แนวรับหลังพิงฝาอยู่ สามสิบจุดเจ็ดห้า เอาง่ายๆ เมกาวีแคร์ ถ้าเห็นเลข ยี่สิบเก้า ไม่ดีละ เพราะถ้าหลุด ยี่สิบเก้า มันจะลงมา สิบ กว่าได้นะครับ อืม แต่ก็เป็นราคาที่ผม ชอบชอบนะครับ มันก็ทำให้เรา เก็บได้ต่ำนะครับ ในหุ้นที่ดีอะนะครับ ในหุ้นที่ดีนะ งบดีๆแบบนี้ราคาต้องดีด้วยนะครับ เราถึงจะกล้าเข้าไปสะสมถือยาวนะครับ เราถือสั้นๆก็ไม่ไหวครับ ถือสั้นมันผมที่ผมเคยเทรดมานะ สั้นๆเนี่ยกำไร สองพัน พอขาดทุนเจอ สองหมื่น โอ้ไม่ไหวครับ กำไร สองพัน ดีใจทั้งวันครับ ขาดทุน สองหมื่น เงียบกิ๊บ นี่ครับ สรุปแผนเมกแก้ววีแคร์ครับ หุ้นใหญ่สายอาหารเสริม แนวรับแรก สามสิบสองจุดห้า แนวรับหลังพิงฝา สามสิบจุดเจ็ดห้า เอาง่ายๆ เมกาวีแคร์ไม่ควรหลุด สามสิบ บาท นะครับ แนวต้าน rebound แรก สามสิบห้า ครับ แนวต้านถัดไป สามสิบหกจุดห้า เนี่ย ถ้ายืน สามสิบหกจุดห้า ได้นะ จะขึ้นต่อ แนวต้านถัดไป สามสิบแปด แนวต้านถัดไป สามสิบเก้าจุดสองห้า และแนวต้านถัดไป สี่สิบ up ครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นไหวไหมนะครับ มองดูแล้วถ้าเกิด ถ้าเกิดมันจะขึ้นมันก็คงขึ้นไปชนแล้วก็ทะลุ ทะลุ high เดิมไปแล้ว ทะลุ สี่สิบแปด ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวลงนะ อาจจะเป็นการจบรอบอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า สี่สิบแปด กับ สี่สิบสาม อาจจะเป็นยอดอะไรหรือเปล่านะครับ แผนเวก้ามีแคร์ก็ประมาณนี้ครับ ดูภาพใหญ่อีกครั้งหนึ่ง อืม ตรงนี้ ตรงนี้ อืม วางแผนไว้ก่อน นี่ไหม นะครับ ระวังระวังกันหน่อยนะครับ อาจจะมีการจบรอบอีกครั้งหนึ่งปรับฐานอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับ เมกาวีแคร์ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ